สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาลองดูว่าตัวเครื่องเนี่ยสามารถปรับ speed พัดลมให้สูงขึ้นตามอุณหภูมิที่สูงขึ้นได้ไหมนะครับโดยที่เราจะมีเครื่องวัดความเร็วลมนะฮะ ในการวัดแล้วก็หน่วยวัดจะเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับตอนนี้อุณหภูมิที่อ่านได้คือ30องศานะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเซตว่าอุณหภูมิพัดลมจะเริ่มหมุนที่35องศาครับแล้วก็จะเต็ม speed 100% ที่55องศานะครับอันนี้เราจะใช้หัวแรงในการเพิ่มอุณหภูมินะครับ อันนี้เอาปลายหัวแรงจี้ไปที่ตัวหางเซ็นเซอร์ครับ ผมจะให้ตัวพัดลมค่อยๆหมุนก่อนนะฮะตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่37องศาครับ พัดลมเริ่มหมุนแล้วก็ ความเร็วอยู่ที่19กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ17-19แล้วก็เราจะเพิ่มอุณหภูมิขึ้นไปนะฮะ40องศานะครับ อยู่ที่45แล้วก็ความเร็วลมก็เพิ่มขึ้นตามอุณหภูมินะฮะ เราจะรักษาระดับนี้ไว้แล้วก็อันนี้ผมจะจี้ให้อุณหภูมิสูงขึ้นไปถึงระดับ 100% เลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่56ความเร็วอยู่ที่36กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแม็กซ์สุด แล้วก็ ความเร็วลมจะค่อยๆลดลงนะ อันนี้ผมจะใช้ น้ำแข็งช่วยหน่อยเพื่อลดอุณหภูมิ ความเร็วก็จะลดลงตาม อุณหภูมิที่ลดลงนะครับจนกระทั่งตัด โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ